แถมประกันภัยชั้นหนึ่งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ของเราทำได้จริงตามโฆษณาไหมคะพี่
จริงครับ
ทำเคสวันเดียวผ่านเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่สำคัญคือ
ทางเต็นท์ก็ปิดรถคันเก่าให้ผมด้วยครับ
แน่นอน ค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับเซลล์พี่ลี่นะคะ วันนี้พี่ลี่มาส่งมอบรถ Honda City คันนี้นะ แต่ก่อนอื่นจะไปดูรถแล้วก็ไปส่งมอบรถนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่เล็กกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เล็ก
นี่ครับ
พี่เล็กรู้จักเต็นท์เราได้ยังไงคะ
จากเพจครับ
จากเพจนะคะ ติดตามจากเพจแล้วก็เข้ามาเลยใช่ไหมคะ ค่ะ พี่เล็กทำอาชีพอะไรคะ
พนักงานครับ
พนักงานบริษัทนะคะ
ครับ
แล้วเอของเราเอกสารยุ่งยากไหมคะ
ก็ไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากเนาะทำเคสวันเดียวผ่านเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ใช่แล้วนะคะทำเคสวันเดียวผ่านเลยนะคะ รับรถสวยๆคันข้างหลังนี้ได้เลยนะคะ และวันนี้พี่เล็กเอารถอะไรมา turn คะ
เอา Almera นิสสันครับ ปีสิบสองครับ
โอ้ ค่ะค่ะ พี่เล็กเอา Nissan Almera นะคะ หนึ่งจุดสอง อี นะคะ มา turn เอารถคันใหม่คันนี้เลยนะคะ Honda City ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทานะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเท่าไหร่
หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพัน บาทนะคะ ที่สำคัญคือ
ทางเต็นท์ก็ปิดรถคันเก่าให้ผมด้วยครับ
แน่นอน เราแถมอะไรบ้างคะ
ประกันชั้นหนึ่ง
ประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ
กับ
และก็
ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับ
ใช่แล้วนะคะ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ของเราทำได้จริงตามโฆษณาไหมคะพี่
จริงครับ
จริงนะคะ เป็นไงคะ ประทับใจไหมคะ
ก็ประทับใจอยู่ครับ
อยากให้พี่เล็กนะคะ ฝากคนที่อยากได้รถเหมือนพี่เล็ก แล้วก็เอารถมา turn เหมือนพี่เล็กอะค่ะ ต้องติดทำยังไงคะ แล้วก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องทางไหน
ทางเพจเลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ใครที่อยากได้รถเหมือนพี่เล็กนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องทางเพจกอริลล่าคาร์ นวนครนะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 ได้เลยค่ะ วันนี้มอลลี่ขอตัวไปส่งมอบรถให้พี่เล็กก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้านะว่ามอลลี่จะมาส่งมอบรถอะไร วันนี้สวัสดีค่ะ